จากนโยบายของรัฐบาลที่จัดทำโครงการนำที่ดินที่อยู่ในความครอบครองของหน่วยทหารให้ประชาชนใช้ประโยชน์ ผู้บัญชาการทหารอากาศจึงได้ลงนามอนุมัติให้นำพื้นที่บริเวณสนามบินนครพนม ตั้งอยู่ที่ตำบลนาทราย อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม มีพื้นที่รวมประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ ปัจจุบันอยู่ในการปกครองดูแลของกองทัพอากาศ และอยู่ในการดูแลรับผิดชอบของกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานี เป็นที่ตั้งของฝูง สองสามแปด นครพนม แบ่งเป็นสองแปลงได้แก่ แปลงที่หนึ่ง เนื้อที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบหก ไร่ และแปลงที่สอง เนื้อที่ประมาณ แปดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ ทะเบียนที่ราชพัสดุ นพ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ โดยให้นำพื้นที่แปลงที่สองบางส่วนเข้าร่วมโครงการ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประชาชนบุกรุกเข้ามาใช้ประโยชน์จำนวน เจ็ดสิบสาม แปลง คิดเป็นเนื้อที่ประมาณ ห้าร้อยสิบแปด ไร่ โดยยินยอมให้กรมธนารักษ์ดำเนินการจัดให้เช่า และเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทัพอากาศได้ร่วมกับสำนักงานธนารักษ์พื้นที่นครพนม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เพื่อประชุมชี้แจง และทำความเข้าใจกับประชาชน ให้ทราบถึงหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขในการจัดให้เช่า ซึ่งประชาชนที่ได้สิทธิการเช่าจะได้รับทราบหลักเกณฑ์การเช่า ตลอดจนแนวทางการปฏิบัติการใช้ประโยชน์ที่ดิน รวมทั้งการเข้าสู่กระบวนการสอบสวนสิทธิ และลงชื่อรับรองสิทธิการเช่าที่ดินดังกล่าว จนกระทั่งเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทัพอากาศเห็นชอบปรับแก้ไขพื้นที่ให้ประชาชนได้รับสิทธิตามหลักเกณฑ์การแก้ไขปัญหาความยากจนของชาติ โดยการจัดที่ดินให้ประชาชนสามารถเช่าที่ราชพัสดุ ทะเบียนที่ราชพัสดุ นพ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ บางส่วน ตำบลนาทราย อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม เนื้อที่ประมาณ หกร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ รวม แปดสิบ แปลง จำนวน แปดสิบ ราย ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับสิทธิการเช่าที่ดิน และสามารถทำกินโดยชอบด้วยกฎหมาย
ในสมัยก่อนเนี่ยกองบัญชาการทหารสูงสุดในขณะนั้นนะได้ได้ซื้อที่ดินเพิ่มเติมจากชาวบ้านบริเวณนั้น เพื่อรองรับการขยายตัวของสนามบิน ชาวบ้านที่เคยเป็นเจ้าของที่ดิน เห็นว่ากองทัพอากาศเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์เขาก็กลับมามาใช้ประโยชน์ เพราะนั้นก็ เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ถ้าเกิดว่าเขาได้ทำสัญญาเช่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เดิมเป็นผู้บุกรุก ตอนนี้เป็นผู้ใช้ประโยชน์พื้นที่ได้อย่างถูกกฎหมาย ตรงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นโยบายของรัฐบาล แล้วก็นโยบายของผู้บัญชาการทหารอากาศได้อย่างชัดเจนครับ
ก่อนที่จะมีการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุภายใต้ความร่วมมือของกองทัพอากาศกรมธนารักษ์ได้นั้น มีแนวทางดำเนินการหลายขั้นตอนด้วยกัน ตั้งแต่การประชุมทำความเข้าใจ ทำการตรวจสอบ รังวัด จัดทำแผนที่ การสอบสวนสิทธิการครอบครอง การปิดประกาศยืนยันสิทธิการเช่า สามสิบ วัน การพิจารณาการจัดให้เช่า ตามระเบียบและหลักเกณฑ์ และการจัดกิจกรรมมอบสัญญาเช่า
ทางกรมธนารักษ์เองนะคะก็ได้เล็งเห็นถึงการแก้ไขปัญหาในจุดจุดนี้ แล้วก็รวมถึงทั่วประเทศด้วยนะคะ เราก็ได้แก้ไขปัญหาในเรื่องของอ่าเป็นอัตราค่าเช่าที่ผ่อนปรนผู้เช่าที่เช่าที่ไม่เกิน ห้าสิบ ไร่ เราให้ไร่ละ ยี่สิบ บาทต่อปี ถ้าผู้เช่าที่มีเนื้อที่เกินกว่า ห้าสิบ ไร่ เราให้อัตราค่าเช่าอยู่ที่ไร่ละ สามสิบ บาทต่อปี
โครงการนี้เป็นโครงการสำคัญของรัฐบาลนะครับในการที่จะจัดสรรที่ดินให้พี่น้องประชาชนได้เช่าใช้ โดยให้มีความมั่นคงทางด้านที่ทำกินนะครับเพื่อการสร้างโอกาส สร้างอาชีพสร้างรายได้ตลอดจนได้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้สอบถามข้อสงสัยจนเป็นที่เข้าใจถูกต้องทุกคนครับ
รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าทางรัฐบาลช่วยเหลือให้มีที่ทำกินที่เป็นถาวรนะครับ เพราะเราเป็นคนยากจนและไม่มีที่ทำกินอยู่แล้วนะครับ
ประชาชนที่ได้รับสิทธิตามโครงการจะได้รับสัญญาเช่าที่ถูกต้อง สามารถทำกินโดยชอบด้วยกฎหมาย โดยโครงการนำที่ราชพัสดุที่อยู่ในการปกครองดูแลของกองทัพอากาศให้ประชาชนใช้ประโยชน์ตามนโยบายรัฐบาลนั้น ถือเป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพอากาศและกรมธนารักษ์ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นและมีความสุขอย่างยั่งยืนต่อไปกอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช